ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มเก็บศัพท์ภาษาเกาหลีจากตรงไหน ยังไม่รู้จะเริ่มเก็บศัพท์ยังไง มาเจอกับเข็มในคลิปนี้ก่อนค่ะ 안녕하세요 KHEM KOREA 입니다 ทุกคนสวัสดีค่ะ เข็มค่ะ มาเพื่อนบอกว่าไม่รู้จะเอาศัพท์จากที่ไหนคะพี่มีอะไรอะไรไหมนะคะ ไม่ต้องห่วงจ้ะไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงนะ KHEM KOREA มีคลิปคำศัพท์เยอะมาก ถ้าใครว่างนะคะ ลองไปเปิดย้อนดูนะ คลิปเยอะมาก ถ้าทุกคนจดตามทุกคนจะได้จะได้ตัวคำศัพท์เป็นแบบร้อยๆคำเลยนะคะ ดังนั้นลองลองหาเวลาในการค้นหาคลิปเพิ่มเติมนะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงในคลิปนี้เข็มเอาคำกริยาหมวดของคำกริยาบอกบอกสภาพเนาะคุณศัพท์มาฝากนะคะ จะได้เห็นวิธีการใช้มากขึ้นด้วย เพราะเดี๋ยวมีตัวอย่างประโยคให้ด้วย ไปค่ะช้าคำแรกเลยสวย 예쁘다 예쁘다 อะไรที่ลงท้ายด้วยดานะคะ แปลว่าเป็นรากศัพท์ รากศัพท์คือคำที่เราค้นหาในพจนานุกรม แล้วเราจะได้คำศัพท์แบบเป๊ะๆออกมานะคะ ดังนั้นถ้าถามเข็มว่าจะเอาแบบผันโยมาแล้วดี หรือว่ารากศัพท์ดี รู้รากศัพท์จะ work กว่า ถ้ารู้สองอย่างก็ดีนะคะ แต่ถ้ารู้รากศัพท์เนี่ย เราจะผันอะไรก็ได้นะคะ โอเค 예쁘다 예쁘다 สวย 꽃이 정말 예뻐요 꽃이 정말 예뻐요 ดอกไม้ดอกนี้ ดอกไม้สวยจริงๆเลยอะ 꽃이 정말 예뻐요 잘생기다 잘생기다 จะรวมหมดนะคะ ทั้งสวยหล่อ เพราะว่าน้องเขาแปลว่าหน้าตาดี สภาพหน้าดีนะ 잘생기다 친구가 정말 잘생겼어요 친구가 정말 잘생겼어요 เพื่อนหล่อจริงๆ เพื่อนสวยจริงๆ เพื่อนหน้าตาดีจริงๆ 잘생겼어요 หน้าตาดี 못생기다 못생기다 น่าเกลียดขี้เหร่ 저는 못생겼다고 생각하지 않아요. 저는 못생겼다고 생각하지 않아요. ฉันไม่คิดว่านะคะ ตัวเองน่าเกลียดนะ ฉันไม่คิดว่าน่าเกลียดนะ แบบนี้นะ 저는ฉันใช่ไหม 못생겼다고 못생겼다고 생각하지 않아요. 생각하지 않아요 แปลว่าไม่คิดเนาะ ไม่คิดว่าน่าเกลียดนะ ก็โอเคนะ แบบนี้นะคะ 못생기다 น่าเกลียด ขี้เหร่ 크다 크다 ใหญ่ 이 방은 너무 커요. 이 방은 너무 커요. 이 방은 너무 커요. ห้องนี้ใหญ่มากเลยอะ 크다 커요 นะคะ เวลาผ่านแล้วเนาะ 크다 แปลว่าใหญ่ค่ะ 작다 작다 เล็ก มีไซส์เล็ก มีขนาดเล็ก 이 의자는 너무 작아요. 이 의자는 너무 작아요. เก้าอี้ตัวนี้เล็กเกินไปค่ะพี่ 이 의자는 너무 작아요. 작아요. 작다 เล็กค่ะ 높다 높다 สูง 이 산은 정말 높아요. 이 산은 정말 높아요. ภูเขานี้สูงจริงๆเลยอ่ะ เออ 정말 높아요. 정말 높아요. ภูเขานี้สูงจริงๆ 높다 สูง 낮다 낮다 ต่ำหรือเตี้ยก็ได้นะคะ 건물이 낮아서 좋아요. 건물이 낮아서 좋아요 นะคะ 좋아요 คำนี้จริงๆแล้วแปลว่าดีเนาะ แต่ในบางบริบทคนเกาหลีเอามาใช้ให้ความหมายว่าชอบก็ได้ ดังนั้น 건물이 낮아서 เนี่ย เพราะว่าตึกมันเตี้ยก็เลย 좋아요 ก็เลยชอบนั่นเองค่ะ 낮다 ต่ำหรือเตี้ยนั่นเอง 길다 길다 ยาว 머리가 길어요. 머리가 길어요. 머리 แปลว่าหัวนะคะ แล้วคนเกาหลีเอาคำว่าหัวมาแทนคำว่าผม คำว่าผมเนี่ยจริงๆแล้วคือ 머리카락 머리카락 ค่อนข้างยาวเนาะ อีเจเราบอกว่า 머리가 길어요 คือจบเลยจ้า 길다 길다 ยาวค่ะ 짧다 짧다 สั้น 머리가 너무 짧아요. 머리가 너무 짧아요. ผมสั้นเกินไป 짧다 สั้น 무겁다 무겁다 หนัก 가방이 너무 무거워요. 가방이 너무 무거워요. กระเป๋าหนักมากๆเลย กระเป๋าหนักมากเกินไปนะคะ ขอโทษค่ะ 무겁다 무겁다 หนัก 가볍다 가볍다 เบา 신발이 정말 가벼워요. 신발이 정말 가벼워요. รองเท้าเบาจริงๆ 신발이 정말 가벼워요. 비싸다 비싸다 แพง 이 옷은 너무 비싸요. 이 옷은 너무 비싸요. เสื้อตัวนี้ 너무 비싸요 แพงเกินไป 비싸다 แพง 싸다 싸다 ถูก ราคาถูกนะคะ 이 물건을 정말 싸요. 이 물건은 정말 싸요. ของชิ้นนี้ ของสิ่งนี้ 정말 싸요 ถูกจริงๆ 이 물건을 정말 싸요 ราคาถูกจริงๆ 싸다. 빠르다 빠르다 เร็ว รวดเร็วนะคะ 달리기가 정말 빨라요. 달리기가 정말 빨라요. 느리다 ช้า 느리다. 이 컴퓨터는 너무 느려요. 이 컴퓨터는 너무 느려요. คอมพิวเตอร์อันนี้ช้ามากเลยอะ 이 컴퓨터는 너무 느려요. 어렵다 어렵다 ยาก 이 문제는 정말 어려워요. 이 문제는 정말 어려워요. ปัญหานี้ 이 문제 정말 어려워요. ยากจริงๆเลย 어렵다 ยาก 쉽다 쉽다 ง่าย 이 질문은 쉬워요. 이 질문 คำถามนี้ 쉬워요 ง่าย 이 질문은 쉬워요 คำถามนี้ง่าย 쉽다 ง่าย 덥다 덥다 ร้อน 오늘 날씨가 너무 더워요. 오늘 날씨가 너무 더워요. 오늘 날씨 อากาศวันนี้ 너무 더워요 ร้อนมาก 오늘 날씨가 너무 더워요 อากาศวันนี้ร้อนมากเลยอะ 덥다 ร้อน 덥다 춥다 หนาว 겨울은 정말 추워요. 겨울은 정말 추워요. 겨울 คือฤดูหนาวนะคะ 정말 추워요 แปลว่าหนาวจริงๆ 겨울은 정말 추워요. 겨울은 정말 추워요. 춥다 หนาว 시원하다 시원하다 เย็นๆค่ะ เย็นกำลังสบายๆ 시원하다 จะไม่เย็นมาก จะเป็นเย็นแบบชิลๆสบายๆ 이 음료는 정말 시원해요. 이 음료 เขียนว่าอึมเร็ว ออกเสียงว่าอึมเหนียว เกิดจากกฎการออกเสียงนะคะ 이 음료는 정말 시원해요. 이 음료 เครื่องดื่มอันนี้เนี่ยนะ 정말 시원해요 มันเย็นสดชื่นจริงๆ เย็นสบายจริงๆ แบบนี้นะคะ 시원해요 시원하다 시원하다 เย็นสบาย 가깝다 가깝다 ใกล้ 집이 회사와 가까워요. 집이 บ้าน 회사와 บริษัท 가까워요 ใกล้ บ้านใกล้ อยู่ใกล้กับบริษัทค่ะ 가깝다 가깝다 ใกล้ 멀다 멀다 ไกล 학교가 너무 멀어요. 학교가 너무 멀어요. โรงเรียนไกลมาก 학교가 너무 멀어요. 멀다 ไกล 좋다 좋다 ดี 오늘 날씨가 좋아요. 오늘 날씨가 좋아요. วันนี้อากาศดี 오늘 날씨가 좋아요. 좋다 คำนี้นะคะ 좋아요 แปลว่าดี 나쁘다 나쁘다 ไม่ดีค่ะ แย่ หรือว่าใช้แทนคำว่าเลวก็ได้ค่ะ 나쁘다 태도가 나빠요. 태도가 나빠요. 태도 ทัศนคติมัน 나빠요 ทัศนคติเลว ทัศนคติไม่ดีนะคะ 나쁘다 나쁘다 เลว 맛있다 맛있다 อร่อย 이 음식은 정말 맛있어요. 이 음식은 정말 맛있어요. อาหารนี้อร่อยจริงๆนะคะ 정말 맛있어요. 맛있다 แปลว่าอร่อย 맛없다 맛없다 ไม่อร่อย 이 요리는 맛없어요. 이 요리는 맛없어요. อาหารจานนี้ไม่อร่อยค่ะ 이 요리는 맛없어요. ไม่อร่อย 배고프다 배고프다 หิว 저는 지금 배고파요. 저는 지금 배고파요. ฉันตอนนี้หิวมากเลย ตอนนี้ฉันหิวมากเลยนะคะ อืม 배고파요. 배고프다 หิว 배부르다 배부르다 อิ่ม 많이 먹어서 배불러요. 많이 먹어서 กินเยอะ เพราะว่ากินเยอะเนี่ยนะ 배불러요 เลยอิ่มเลยนะคะ 많이 먹어서 배불러요 กินเยอะจึงอิ่ม 배부르다 อิ่ม 배부르다 깨끗하다 깨끗하다 สะอาด ออกเสียงว่า 깨끗하 ทะนะคะ 깨끗하다 สะอาด 방이 깨끗해요. 방이 깨끗해요. ห้องสะอาดสะอ้านมากเลยอะ 방이 깨끗해요. 깨끗하다 สะอาด 더럽다 สกปรก 더럽다. 옷이 너무 더러워요. 옷이 너무 더러워요. เสื้อผ้าสกปรกมากนะคะ 더러워요 เวลาผันมันจะมีการเปลี่ยนรูปนิดนึงนะ เพราะว่าตัวสะกดเป็น พี อึบ มันก็เลยจะมีการเปลี่ยนรูปนะคะ เดี๋ยวทุกคนเรียนเก็บคำศัพท์ไปเรื่อย แล้วก็ตอนเข้าไปฝึกผัน มันจะมีน้องคนนี้อยู่นะ เดี๋ยวค่อยเรียนไป 더럽다 더럽다 สกปรก 조용하다 조용하다 เงียบ 도서관이 조용해요. 도서관이 조용해요. ห้องสมุดเงียบนะคะ 조용하다 เงียบ 시끄럽다 시끄럽다 เสียงดัง หนวกหู เอะอะโวยวายก็ได้ค่ะ 시끄럽다. 밖이 너무 시끄러워요. 밖이 ข้างนอก ภายนอกเนี่ยนะ 너무 시끄러워요. 밖이 너무 시끄러워요. ข้างนอกเสียงดังมากเลยอะ 시끄럽다 시끄럽다 เสียงดัง หนวกหู 강하다 강하다 แข็งแรง แข็งแกร่งได้ค่ะ 강한 사람이 필요해요. 강한 사람이 필요해요. ต้องการคนที่แข็งแรง 강한 사람 เป็นการขยายนะคะ แบบคนที่แข็งแรง คนที่แข็งแกร่งแบบนี้นะ 강한 사람이 필요해요. 강하다 강하다 แข็งแรง แข็งแกร่ง 약하다 약하다 อ่อนแอค่ะ 체질이 약해요. 체질이 약해요. 체질 แปลว่าร่างกายสภาพใช่ไหม 체질이 약해요 ร่างกายอ่อนแอ สุขภาพอ่อนแอ 약하다 약하다 อ่อนแอ 재미있다 재미있다 สนุก 이 영화는 재미있어요. 이 영화는 재미있어요. หนังเรื่องนี้ 정말 재미있어요 สนุกจริงๆนะคะ 재미있다 แปลว่าสนุก 재미없다 재미없다 ไม่สนุกเลย 이 책은 재미없어요. 이 책은 재미없어요 หนังสือเล่มนี้มันไม่สนุกอะค่ะ ไม่น่าสนใจเลย 이 책은 หนังสือเล่มนี้ 재미없어요 ไม่สนุกค่ะ 행복하다 행복하다 มีความสุข 지금 정말 행복해요. 지금 정말 행복해요. ตอนนี้มีความสุขจริงๆค่ะ 행복하다 행복하다 มีความสุข 슬프다 슬프다 เศร้า 이 이야기는 슬퍼요. 이 이야기는 슬퍼요 เรื่องนี้เศร้าอยู่นะนะคะ 이 이야기는 슬퍼요. 슬프다 슬프다 เศร้า 화나다 화나다 โกรธ 행동에 화났어요. 행동에 화났어요. 행동 นะคะแปลว่าพฤติกรรมเนาะ 화났어요 ก็คือการโมโห 행동에 화났어요 โมโหหรือโกรธกับพฤติกรรมนี้มากเลย 행동에 화났어요. 화나다 화나다 โกรธค่ะ 부끄럽다 부끄럽다 เขินอาย 칭찬이 부끄러워요. 칭찬이 부끄러워요. 칭찬 แปลว่าคำชมคำแบบชมนะเออ 부끄러워요 เขิน 칭찬이 부끄러워요. 칭찬이 부끄러워요. 부끄럽다 เขินอาย 피곤하다 피곤하다 เหนื่อย 오늘 너무 피곤해요. 오늘 너무 피곤해요 วันนี้เหนื่อยมาก 피곤하다 피곤하다 เหนื่อย 졸리다 졸리다 ง่วงนอน 저는 지금 졸려요. 저는 지금 졸려요. 졸리다 ง่วงนอน 무섭다 무섭다 กลัว 귀신 이야기가 무서워요. 귀신 이야기가 무서워요. 귀신 ก็คือผีใช่ไหมคะ 이야기 ก็คือเรื่องราวเรื่องเล่าต่างๆนะ 귀신 이야기가 무서워요 เรื่องผีน่ากลัวมากเลยอ่ะหรือกลัวเรื่องผีก็ได้ค่ะ 무섭다 กลัว 귀엽다 귀엽다 น่ารัก 강아지가 정말 귀여워요. 강아지가 정말 귀여워요. ลูกหมาเนาะลูกสุนัขเนี่ยน่ารักจริงๆเลย 강아지 คือน้องหมาตัวเล็กๆนะคะ 정말 귀여워요 น่ารักจริงๆ 귀엽다 귀엽다 น่ารัก 똑똑하다 똑똑하다 ฉลาดหลักแหลม 똑똑한 학생이에요. 똑똑한 학생이에요 เป็นนักเรียนที่ฉลาดนั่นเองค่ะ 똑똑하다 똑똑하다 ฉลาด 멍청하다 멍청하다 โง่ เอ่อ ไม่เชิงโง่ซะทีเดียว 멍청하다 เป็นโง่ได้ด้วย โง่คือไปเบอร์แรงอะเนาะ อาจจะเป็นแบบ เป็นคนชอบเหม่อ เป็นคน เป็นคนตามคนไม่ทันอย่างเงี้ย ใช้คำว่า 멍청하다 ได้ค่ะ 실수가 멍청해요. 실수가, 실수가 이 실수는 멍청해요 เป็นความผิดพลาด 실수 แปลว่าความผิดพลาดเนาะ ที่มัน 멍청해요 มากเลย เป็นความผิดพลาดที่มันไม่น่าผิดพลาดได้ มีนะ 실수가 멍청해요. 실수가 멍청해요. 멍청하다 เป็นการโง่นั่นเองนะคะ 아프다 เจ็บป่วย เจ็บก็ได้ ปวดก็ได้ ป่วยก็ได้นะ 저는 어제 아팠어요. 저는 어제 아팠어요 เมื่อวานฉันป่วยอะแก เมื่อวานนะคะ 어제 아팠어요 เมื่อวานป่วย 어, 자, 어제는, 어제는 아팠어요. 아프다, 아프다 เจ็บ ปวด ป่วย 시다, 시다 เปรี้ยว รสชาตินะคะ 이 레몬은 너무 셔요. 이 레몬은 너무 셔요 มะนาวอันนี้เปรี้ยวอยู่นะนะคะ มะนาวอันนี้เปรี้ยวเลยนะคะ เลมอนอันนี้เปรี้ยวอยู่ 너무 셔요. 시다, 시다 เปรี้ยว 달다, 달다 หวาน 이 사탕은 달아요. 이 사탕은 달아요. 사탕 ลูกอมเนาะ 달아요 หวาน ลูกอมอันนี้หวานจังเลย 이 사탕은 달아요. 짜다, 짜다 เค็ม 이 국은 너무 짜요. 이 국은 너무 짜요 ซุปอันนี้ 국แปลว่าซุปเนาะ 너무 짜요 เค็มเกินไปนะคะ 짜다, 짜다 เค็ม 쓰다, 쓰다 ขม คำนี้แปลว่ารสชาติขมก็ได้นะคะ เขียนก็ได้ ใช้สอยก็ได้ หรือว่าแปลว่าสวมก็ได้ สวมหมวกแบบนี้นะ 쓰다 ขม 이 약은 너무 써요. 이 약은 너무 써요 ยานี้ขมมากเลย 쓰다, 쓰다 ขมค่ะ 싱겁다, 싱겁다 จืด 이 음식은 싱거워요. 이 음식은 싱거워요 อาหารอันนี้มันรสชาติจืด มันไม่มีรสชาติอะไรเลยอ่ะ 싱겁다, 싱겁다 จืดนั่นเองค่ะ โอเค อันนี้เป็นคำศัพท์คำบอกสภาพนะคะ ที่เข็มรวบรวมมาให้นะ เป็นเซตเบื้องต้นที่อยากจะแนะนำให้จำก่อน เพราะว่าคำศัพท์อันไหนที่ใช้เยอะในชีวิตประจำวันนะคะ เราจะจำได้ง่ายขึ้น ดังนั้นอย่าลืมจำคำศัพท์หมวดกลุ่มนี้ จดตัวอย่างประโยคไปด้วยนะ จะได้จำได้ง่าย รู้วิธีการใช้เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เข็มด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะทุกคน เจอกันใหม่ อี พี หน้า อันยอง